แต่ว่าอีกห้าบาทเดี๋ยวจ่ายนะ
แม่เอาน้ำไหม
ขนมโนขนมโน ขนมที่บ้านเยอะแยะ
ขอบคุณค่ะได้ได้ร้อน
หนูรอฝั่งนู้นนะ
ได้จ้า
เพื่อ ขอพี่บัสมันกินก็ได้
พี่สั่งแก้วใหญ่
ของพี่ฟ้า นนท์ฝากมาเรียน ขอพี่เขาสองหลอดเปล่า
วางแก้วสไปร์กระม่วงให้หน่อยเถอะ
กินไหม
ยี่สิบห้าบาทนะคะ นี่ครับ อันนั้นสามสิบบาทค่ะ เป็นไฮโยเจลลี่นะจ๊ะลูก เอาอะไรครับ
ไมโลสามสิบ
สิบบาทค่ะ เพิ่มไข่มุกไหม เป็นสามห้านะ
ไปแก้วนึงเลยค่ะให้หน่อย
แก้วนี้เลยค่ะ อุ้ยทองคำเลย พี่เรา สิบเจ็ดค่ะ พี่วนไปวนมานึกอยู่ใครนะ ดีแล้วจำได้ค่ะ ของหนูสี่สิบห้าบาท หนูมีอะไรอีกสิบ โอเค หนูใส่ถุงไหมคะไฮโย ขอบคุณนะจ๊ะ สไปแก้วใหญ่ใช่ไหมคะสไปแช่เย็นนึงเดี๋ยวมาเอา ของหนูยี่สิบหย่อนเลยจ้า หนู ค่ะคิดได้เลยนะใส่ถุงไปไหมพี่ ได้ค่ะ ใส่ถุงมาหันหันมา
ไม่ต้องใส่ถุงก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องใส่ถุงหนูทานเลยพี่เสียบเลยนะสิบเจ็ดบาทค่ะทอนสามบาทนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
เมื่อวานพี่ไม่ได้มาขาย
ค่ะพี่หนี พี่หนีไปไหว้ <laughs> จุดจีนหนูมาปะ
เมื่อวานหนูเรียน
อ๋อ พี่นึกว่าเด็กหยุดเยอะก็เลยหยุดมั่ง ขอบคุณค่ะ ไม่หนี
ไม่จ่ายกี่บาท
เอาแค่นี้พอนะ
มีกี่บาทเนี่ย
น้องอะไรครับ
เอาแก้วเล็กใส่ไข่มุกเอา
พี่
ใช่
น้ำเป็นชาไทยครับ
พี่
เอาได้เลยเปลี่ยนเมนูบ้างใช่ไหม ครับผมเอาเอาถูกใจแล้วเอาอะไรอ่ะ
เอา เอา
จะจะจ่ายแต่ตังค์แล้วไม่สั่งเลย
เอ้าลืมอ่านก่อน
สั่งก่อน
จำไม่ได้อ่านก่อน
ค่อยจ่าย
แก้วกลางแก้วใหญ่ เอา เอา
เพื่อนเอา
เอาเมนูประจำที่เคยสั่ง
ไมโลนะ
ไมโลลาวา
เหมือนเพื่อนเลย
แก้ว
แก้วไหนเพื่อนเอาแก้วกลาง
สี่สิบ
วันนี้ไม่มีวิปครีมนะครับ
เอาแก้วกลางไปก่อนนะ
วันนี้แก้วกลางก่อนได้ไหม
แก้วกลางเนี่ยเหลือสิบบาทซื้อขนมเนี่ย
อ่าได้ปะจะได้เหมือนเพื่อนกันเลยวันนี้เหมือนกันแน่เลย
โอ้ก็ได้
ก็ได้ สามห้านะครับ
งง นั่งรอแม่ค้าสั่ง
อันนั้นสามสิบบาทค่ะ
ครับ
เอาแค่นี้พองั้นอ่ะ งูห้าบาทค่ะ น้ำอะไรสั่งได้นะคะ
เฮ้ยร้อน ร้อน คุณคิดใช่ไหมว่าฉันใส่เสื้อหนึ่งชั้น
อุ้ยพี่ก็หนึ่งชั้นเหมือนกันนะ เท่ากันเลย
ร้อนอ่ะ
อันนั้นเป็นสามสิบห้าบาท บวกสิบบาทเป็นสี่สิบห้าบาทนะคะ สั่งได้นะคะ
ไม่รู้เราอะ
ได้ค่ะ
ร้อนมากกว่าเดิม
เดี๋ยวแวะมาเอาได้นะคะ
นั่งตากแดดร้อนยิ่งกว่าเดิมอีกอะ
แก้วเล็กสิบเจ็ดบาทนะคะ ได้ค่ะ หนูยี่สิบของหนูสิบเจ็ดเดี๋ยวแวะมาเอานะคะ